ผมต้องหัก
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ก็ได้พี่ตรงนี้ได้เอ้ยเอ้ยเบอร์สี่อะเบอร์สี่อะวางไม่ได้
4 คูณ 2 คูณ 2ว่ะ น่าทำเลยยากจังวะ
ว่ามันหาทำเลไม่ยากนะแค่พวกเราอาจจะเลือกมากไปหน่อย
ก็ว่างั้นแหละ
เออที่จริงแล้วเมื่อกี้วางก็น่าจะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
วางได้นะแต่แค่เราเลือกมาก
ได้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 ตรงนี้ได้ตรงนี้เอ้ยไม่ได้ว่ะติดบล็อกหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้ได้ป่ะตรงนี้ได้ป่ะตรงนี้ได้ป่ะตรงที่ตีนะ
เฮ้ย เออได้ ได้ปะวะไม่ได้ดิ
เฮ้ยได้พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้
ไม่ได้
เนี่ย
อยู่อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
มัน
ไม่ได้
ตรงเนี้ย
ไม่ได้
ตรงเนี้ยได้ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ทุกคนตรงนี้ได้
อ่ะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
จะฆ่า Wither Boss ครับผม
ได้ แล้วก็วางสามหัวตรงนี้ได้
เรากำลังจะฆ่า Wither Boss
เอ้ยรีบรีบวางเลยพี่
อ่ะ
<laughs> รีบวาง
ไม่เกิดว่ะ
ไหนอะ
ว่าเกิด
เนี่ยวาง
ต้องวาง
ไม่มันมีบล็อกไอ้ตัวขัดเนี่ย
ต้องวางมาตั้งสี่
หรือว่า
มันมีบล็อกขัดอยู่
เดี๋ยวห้าม
ไอ้เขาวางบล็อกมาเกินหนึ่งบล็อกมาไม่มี
มีบล็อกอยู่ข้างๆวะพี่ห้ามมีบล็อกอยู่ข้าง
ขนาดนั้นเหรอวะ
เออพี่ตรงนี้ได้ป่ะตรงนี้ได้ป่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
แป๊บนึงเก็บหัวก่อนเก็
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้อ่ะ
บหัวก่อน เรื่องหัวเก็บหัวก่อน
ๆเอ้ยใครยิงทะลุอะไรวะ
อีธนูบอกทางใช่ปะ อีกหัวหนึ่ง
ไอ้ย
เฮ้ย
เก็บมัน
เก็บบล็อก
ตรงนี้ได้ไหม
ขุดเลยพี่ขุดเลยขุดเลย
ไม่อยู่ลึกไง
ตรงไหนวะพี่ตี
ตรงนี้
ตรงนี้
โอ้ยก่อนจะได้หัวเรื่องมาก <laughs> ได้หัวมาเรื่องมากอีก
ได้
ไหนวะ
พี่มานี่พี่มานี่อะไรมา
ได้แล้วเกี่ยว ตรงไหนวะเนี่ย
วันนี้วันนี้ เร็ว นี่นี่นี่พี่หันมองพี่หันมองด้านบนดิ
มีใคร
เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะได้
มีใคร
มันน่าจะบั๊กพอดี
มีใครมี
ยังไงวะ
โอ้ย มีใครมี obsidian ไหม
พี่เอา soul sand ไปดิพี่เอา soul sand มา
EM มี obsidian ไหมมี obsidian ไหม
พี่ผมมีอยู่สามอันพี่ผม
อ่า
ตี
มีอยู่สามอัน
ตีตีตีอะ
ไหนเอามา เฮ้ยใครเก็บอ่ะ
เข้าตัวกูหมดเลยวะ
โอ้
วางดิตีวางดิวางไง
แป๊บนึง แป๊บนึงขอขุดก่อน เฮ้ยไม่ใช่ผิด ออกหน่อยสิ
Best friend forever เราจะฆ่า friend forever อ่ะตีเสร็จแล้ว
มา
ตีเสร็จยัง
จัด
ตีเสร็จยังตีเอาให้เสร็จก่อนให้ตีเสร็จก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว obsidian หมดแล้วไปเลยจัดจัดจัดอ่ะ
อ่าโอ้โห ดูอาชีพเมนขึ้นเฮ้ยหลบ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 มันจะระเบิดมันจะระเบิดหลบก่อน
ขอ
ไปดิจับไอ้โม่ไป
เออสวย
คือ
เออ โอ้ยใครยิงธนูใส่อ่ะ
เอ้ยทำใครเขาเข้าไปข้างในวะน่ะ
<laughs>
เออ
ธนูไม่ได้ผลตีดาบเลย
โอ้ย
เอ้ยธนูไม่ได้ธนูไม่ได้มันอยู่ในเกาะมันอยู่เกาะมันตอนนี้มันเป็นเกาะแล้ว
มันมีเกาะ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 
จะไม่ยัง สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ปุ้ยตก
เอาต่อไปอ่ะเอ้ย
แล้วดูชีวิตขึ้นดิ ดูชีวิต
โอ้โหมีแค่คนเดียวที่ไม่ได้คิมเมนต์อะ ตีไปแล้ว
กาโตเอ้ยโม่แล้วอีกอันนึง เดี๋ยวแป๊บนึงดีอย่าเพิ่ง
เอ้าทุบทำไมอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่พร้อมแป๊บนึง
เดี๋ยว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 จะรีเลือดกันก่อนไหมรีเลือดกันก่อนไหม
ทำพื้นก่อนทำพื้นใหม่ก่อน
ไม่ก็วางรอไม่เลือดเราไม่ลด
อ๋อเลือด อีก7 วิน่ะ
รอก่อนก็ได้รอก่อนก็ได้
พร้อม เดี๋ยวภายในใต้ใน
ไม่ก็เตรียมพื้นที่รอเตรียมพื้นที่รอเพราะพื้นที่มันเละ แบบตีวางทำไม ได้แล้วได้แล้วตอนเนี้ยเออเนี่ยมีบันไดทางขึ้นละ
เออมีทางยืนด้วยอ่ะวางหัวจับเลยเอ็มเอาเลย
อ่ะ เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
เรียบร้อย
เอ้ย เอ้ยพี่มิวขอหน่อย
เอยอยากรู้มันถ้าสมมติถ้าอยู่ใกล้ๆแบบไม่ใส่โล่มันจะเป็นอะไรวะตายวะ
ตายสิรอเลย
เออ
เออ
ใช่
อะไรเกิดอะไรอ้าวเดี๋ยว
เฮ้ยของหายวะ
อะไรวะนั่นอ่ะ
เฮ้ยของหายวะของหายวะ
หายสิ
ไม่ ตอบอยู่ข้างๆตอบอยู่ข้างๆเฮ้ย
เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ผมนี่รีบวิ่งเลยครับ
ไม่น่าซ่าเลย
ผมนี่รีบวิ่งเลยครับ
สวย
เนี่ยสตาร์ของผมขอหน่อยเฮ้ยฮัลโหล
โอ้ยนี่รีบวิ่งเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เออแล้ว Nether Star เราหายไปไหนวะ
โอ้โห
งอยู่หมดเลยของยังอยู่หมดใช่ไหม
เนเธอร์สตาร์
ไม่รู้อะอันไหนไม่รู้อะ
ถ้าไม่มีใครเก็บไปถ้าไม่มีใครเก็บไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซันนี่เก็บของให้ครบเลยโอ้โห
เนเธอร์ Nether Star อยู่ไหน
เฮ้ย มันไปทางไหนอะ
Nether Star พี่
ไม่รู้
อ้าวใคร
รอบแรกเรายังไม่ได้เลย
อ้าว เอ๊ะ
เดี๋ยว
พี่ไอ้โม่
เดี๋ยวมันเดินไปท
เนเธอร์
คุยอยู่กับเรานะ
างไหนวะ
เอาแล้วใครเก็บของเราเมื่อกี้
เรายังไม่ได้เก็บเลยนะ
ใครเอา Nether Star ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวตีนี่ก็ทาอยู่กับตีเปล่าเพราะเมื่อกี้มันหายไปอันนึงอะ
เดี๋ยว
อ๋ออยู่กับเราหนึ่งโอเค สองอันเลย
ธนูอะไรวะพี่ธนูไอเล
อยู่กับตีกี่อันนะ
ฝากซันนี่อันหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย map ไม่โหลด เดี๋ยว map ไม่โหลดออก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยนั่นไง
ไม่ได้
Nether Star
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันของใครวะ
เดี๋ยว
อยู่ที่ซันนี่
ใจเย็น
ของเรา
อยู่ที่ซันนี่อะพี่
เอา
Nether Star เอ้ยอันนี้โล่
แก้ของเรา
หมวกเพชรไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ใครเนี่ย โล่แล้วก็ธนูไอเลวเนี่ยธนูไอเลว
นี่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ดาบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ผม
ไปทางไหนวะเนี่ย
ออกไปออกไป ออกไป
ไอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าโยนของกันทิ้งว่ะไอ้พี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดกัน
เป็นไง เป็นไงฮะ เป็นไง เมียเป็นไงซนดีนักซนดีนักตายเลยเป็นไง
เฮ้ยของยังมีใครเก็บให้อยู่บ้างของอ่ะ
นี่ของเรา ของเรา
หายเกลี้ยงเราโดนวิเทอร์ระเบิดตายหาของหาย
อันนี้ ไม่ใช่ของเรา
เอาจริง
เอ้ยพี่เจอ
ใช่
ไอของเรา
ดาบนะ อันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้
ธนูของเรา
เดี๋ยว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 
ดาบไม่ใช่ของเราดาบเราอยู่ไหน
เอ็ม
เดี๋ยวมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
แยก
ไดมอนด์
เรือของใครเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
มีใครเดี๋ยว มีใครมีชุดเกราะเพชรบ้างไหมนะในนะที่เก็บของ
เรา
โยนทิ้งไปแล้วพี่นั่นไง
ได้มั่งอ่ะ
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเราเดี๋ยว
ไอ้ยดาบผมอยู่ไหนดาบเอ้ยไม่ใช่
แยกของแบบ
ดาบ sharpness 3อ่ะดาบ sharpness 3 looting 3
อยู่ในตัว ชาร์จในสามอยู่ตรงหลังซันนี่
เออแล้ว
โมคุง
อือฮึ
อันนี้อะไร
Nether Star Nether Star
อ่า
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยอย่างดียังมีคนเก็บของให้
ธนู
ไม่ต้องทำใหม่
ธ
<laughs>
ไม่ต้องทำใหม่ฮะ
นูหาย ธนูไอเลวนี่ของใครวะ
เอ้ยมีชุดเกราะไฟบริเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะไฟบริชั่นของเรานี่หว่า
ธนูไอเลวนี่ของใครวะ
อ๋อของเราเองของเราเองของ
ธนูไอเรียวอ่ะธนูชื่อไอเรียว
เ
เราเอง
ดีนะที่มีชื่อดีนะที่มีชื่อ
ออ
แต่ว่าพี่แอคใครอะซิลทอสอะ ไม่ใส่ชื่อ
ดูไอ้เร็ว เฮ้ยมีพี่น็อตเนี่ยพี่มีพี่น็อต
เฮ้ยพี่ตีเอาโลมาโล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 
ไปโลกเล็กอ่ะ
นนนน
เออ
พี่น็อตเป็นด้วย
แล้วใคร
แกเก็บเสื้อไปด้วยดิ
เออ
อะไร
เดี๋ยว
อ๋อรองเท้า
ขาดอะไร
มาของใคร
ซื้อครับมา
เดี๋ยว Ender Chest มีใครมีเหลืออยู่ประมาณ2
คิดจะซื้อครับ
อันบ้างไหม ไปตกปลาไปตกปลา
เมียนเดียว เฮ้ยไม่ใช่ไม่มี
เย่
ไปต่อปลาโยน
อะไร
ที่ตกปลาไม่มีใหญ่ตัวเลย
ของพี่กาโตะอะโยนให้พี่กาโตะไปเมื่อกี้
อ่ะ ม
น่าจะใช่นะ
ี
เฮ้ยหัวคิปเปอร์
อ่า
อาเฟเตอร์ของใครเนี่ยเอ้ยหนังสือยินช้าเราหาย
คนน่ากลัวเลย
เฮ้ยแล้ว
หนึ่งอัน
มีใครมีขวานปะ
หนังสือซ่อมแซมปะหนังสือเอนชันซ่อมแซมปะ
มีใครมีขวานปะ
อ่าอ่า
หนังสือเซมชันซ่อมแซมปะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ของเราไอ้นี่ของเรา
จริง
เดี๋ยวมีใครมีขวานปะขวานเพชรอะ
เรา
ไม่มี
มีขวานเพชรแต่เป็นแบบซ่อมแซมอันนี้ของเรา
ไม่รู้นะพี่เมื่อกี้ได้มาแล้วก็โยนทิ้งมาแล้วอ่ะโยนให้ใครใครได้ไปอ่ะ
ธนูเร็วนี่ของใคร
ไม่ได้
ของเรา
ธนูเร็ว
ของเรา
พี่มิว
อยู่ตัวอะไรวะ
ใครมีอาหารบ้างไหมอ่ะมีใครมีอาหารบ้างไหมอ่ะ
อ่าครบแล้วครบแล้วครบแล้ว อาหารหน่อยอาหารหน่อยขออาหารหน่อยแตกหนึ่งเฮ้ย
อาหาร
อาหาร
ตีแล้ว Nether Star เราอยู่ไหน
เฮ้ย
ก็อยู่เนี่ย
ไหนอะ
อยู่กับซันนี่อ่ะ
เอา อันนี้ อันนี้บอกไม่มี
เจนนี่บอกไม่มีอ่ะมัน
ซันนี่ไม่ต้องบอกว่าไม่รู้เลยพี่ให้ซันนี่ไปแล้ว
ต้องมี Nether ไม่ใช่พี่มันต้องมี Nether Star สองอัน
เนี่ย
โอ้ให้อะไร
นัด เหมือนอันเนี้ยแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย
เดี๋ยว
อยู่กับนู่นอยู่กับใครวะที่อยู่กับนู่น
เนี่ย Nether Star ผมเมื่อกี้ที่
อ้าว
drop ได้
ตี
อ่า
อ้าวพี่ตี ลักขโมย
เมื่อกี้กูให้ซันนี่อ๋อไอเอ็มเอาไปฮะก็ว่าอยู่ไอเอ็มชั่ว
เอาอะไรอยู่กูหัวไปเถอะ
พี่ให้ซันนี่แล้วเอ็มก็เอาของซันนี่ไปนี่คืออะไร